เออวันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติเกโคกะนะครับ หรือ อะไรนะเกโคกะชิระหรือเคโรมัตสึนั่นเอง
ประวัติ วันนี้อยู่กับผมโฟกัสนะครับ
เออ และมิสเตอร์ยิน and Gamer ทีวีนะ
ส่งไปที่ไหนลูก
เออ แล้วก็ เกโคกะ channel and Gamer ที วี นะครับไอ and ที เกโคกะ channel ที วี and Gamer เออ ก็ เกโคกะเนี่ย หรือเคโรมัตสึเนี่ย ร่างแรกของเขาก็ อะไรนะ เกโค เอ้ย เคโรมัตสึของซาโตชิเนี่ย เกิดมาอย่างเป็นพิเศษ
เกิดมาจากไข่
เกิดมาจากไข่ของ เออ ของอะไรอ่ะ
แบบ
เขาเรียกว่าเหมือนกบแบบ เหมือนกบธรรมดาบ้านเรานี่แหละ แต่ว่า อันนี้จะเป็นตัวเดียวเลยที่สามารถออกมาจากไข่ได้
แต่มันไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่ง
ก็คือ ใช่ครับ ก็ถ้าใครได้ดูตอนภาค เอ็กซ์ วาย นะครับ ตอนที่ซาโตชิเพิ่งได้ เคโรมัตสึใหม่ๆเนี่ย ก็จะได้เห็นนะครับ ว่า เออ คือเคโรมัตสึเนี่ย ก็จะ ก็ตอนแรกเนี่ย คือเคโรมัตสึเนี่ย ก็ไม่ได้ไปอยู่ ไม่ ไม่อยากไปอยู่กับซาโตชิ แต่ซาโตชิก็รับมาเลี้ยง พอเลี้ยงไปนานๆใช่ไหมครับ ก็
มันเป็นคนเลือกเทรนเนอร์ เอาใหม่เอาใหม่เลย เอาใหม่เลย
นั่นแหละ เออ คือ เคโรมัตสึเนี่ย
จะเป็นฝ่ายเลือกเทรนเนอร์ครับ
ใช่ แต่ว่าตอนแรกเนี่ย คือซาโตชิอ่ะ เอาเคโรมัตสึไป แต่ว่าพอซาโตชิ ลองใช้เคโรมัตสึดู เคโรมัตสึก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของซาโตชิ
เพราะว่าอยากจะช่วย
จน
ยูเรกา
จนซาโตชิเนี่ย ได้ทำอะไรบางอย่าง ให้เกโคกะแบบยอมรับ ยอมรับว่า จะเป็นเทรนเนอร์ของคนนี้ไง เออ ก็ สำหรับเคโรมัตสึร่างแรกก็ได้จบลงไปแล้วเนาะ อ๋อ ส่วนตรงคอของเคโรมัตสึเนี่ยก็คือเคโรมูสสีขาวๆ อ่า เออ ร่างที่สองของเขาเนี่ยก็จะมือมีชื่อว่า
เกียวโคกาชิระ
แล้วก็ เขาจะมี พอเขาวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีใช่
ความเร็วเขาก็จะเพิ่มขึ้น
แล้วก็จะสามารถ เป็นสามารถใช้ท่าแยกร่างเงา แล้วก็ดาวกระจายน้ำ อี ไอ คิริได้ แล้วก็
แล้วกระจายน้ำใช้ได้เหรอ
รูปร่าง รูปร่างเขาเนี่ย ก็จะคล้ายๆ เออ คล้ายๆกบนินจานะครับ เออ ก็คือ เคโร เอ้ย เกโคกะเนี่ย เอ้ยเกโคกะชิระเนี่ยก็คือ เขาจะอะไรอะ ยังไงอะ เขาจะแบบ ก็ ตรงคอเขาเนี่ยยังไม่เป็นลิ้น ยังเป็นเคโลมูสอยู่ ส่วนหน้าที่ของเคโลมูสเนี่ยก็มีหน้าที่เอาไว้ยึดสิ่งของหรือยึดศัตรูให้อยู่กับที่ หรือเอาไว้ยึด ยึดให้ตัวติดกันหรืออะไรก็ได้นะครับเออก็ สำหรับ เกโคกะชิระเนี่ยก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะ ส่วนร่างสุดท้ายของเขาเนี่ยก็คือเกโคกะ เกโคกะเนี่ยจะสามารถจะสามารถใช้ท่าดาวกระจายน้ำ อีอาคิริ แล้วก็ กระสุนฟองสบู่ปะ
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มันใช้ได้แค่นั่งแอนหวนกลับแล้วก็ ไอคิริแล้วก็ดาวกระจายน้ำ
แล้วก็แยกร่างเงา
อืม
เออเกโคกะเนี่ย คือจะมีอยู่ตอนนึงนี่แหละ ที่เขาได้ใช้สายสัมพันธ์กับซาโตชิเนี่ยขึ้นมาได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นภาค เอ็กซ์ วาย ไม่ก็ เอ็กซ์ วาย แซด นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ
เป็นเอ็กซ์ วาย แซด แต่ถ้า เอ็กซ์ วาย ยังมันยังเป็นเกโคกาชิระอยู่เลย
ครับ
แต่มีตอนหนึ่งที่แบบมันยังควบคุมพลังไม่ได้แล้วมันใช้แล้วซาโตชิแล้วแบบขยับตัวไม่ได้คือแบบเหมือนเหนื่อยหรือไม่เป็นอะไรไม่รู้แหละ
ใช่ ใช่ แล้วก็ เกโคกะเนี่ยเมื่อใช้ร่างสายสัมพันธ์กับซาโตชิแล้วเนี่ย ตรง หูของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นสีดำและตรงกลางหน้าผากของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแดง แล้วก็ เขาก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้น เมื่อเกโคกะเจ็บตรงไหนซาโตชิก็จะเจ็บตรงนั้น หรือเมื่อเกโคกะเห็นอะไรซาโตชิก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ เออก็ เออ ก็สำหรับเกโคกะเนี่ย ก็เป็นโปเกมอนที่เรียกว่าเอออะไรอะโหดโหดเหมือนกันนะเกโคกะเนี่ย ขนาดสู้กับเมกาเขายังชนะเลยใช่ไหมเมกาจูไคอ่ะ
เซอร์ไนท์ก็ชนะครับ
ใช่ครับ
แชมเปี้ยนลีกครับ
เออถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่สู้กับเซอร์ไนท์เนี่ยให้ไปดูนะครับตอนที่ยี่สิบหก นะ แล้วก็ตอนที่เขาสู้กับเมกาลิซาดอนเขาก็ ตอนแรกเนี่ยเกโคกะจะชนะแล้วนะครับแต่ว่าอะไรนะ
อ่ะ
พลังของเกโกโกเกโคกะใกล้จะหมดแล้วใช่ปะ
อืมมันต้องแพ้อยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเมกาเซตดอนมันเหนือมันเก่ง
อ๋อ
มันชนะสิบเมกานะ
โอเค อันนี้นะครับคือร่าง เคโลมัสึคือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เคโลมัสึตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เห็นในตัวล่างสุดไหมครับ เกโคกะชิระเนี่ยก็จะคือตัวนี้ตัวที่สองตรงกลาง ส่วนตัวที่สามเนี่ย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ
พลังนั้นฉันเรียกมันว่าความรัก
เนี่ย ตัวนี้ครับ แล้วก็ ส่วนร่างสายสัมพันธ์เนี่ยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเกโคกะนะครับ อันนี้คือร่างสายสัมพันธ์ครับ อันนี้ก็คือเกโคกะนะ เอ่อ ตอนที่กลายเป็นร่างเกโคกะเนี่ย เขาได้ใช้ใช้ลิ้นอะแทนเคโลมูสนะครับ เพราะว่าร่างสองของเขาเนี่ยเคโลมูสจากข้างหลังมีเยอะๆนะครับ ก็เริ่มค่อยๆเล็กลงแล้วนะครับ เพราะว่าคืออะไรอะเขาเรียกว่าเหมือนจะเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพร่างกายอะนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊าย